สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับผมกัปตันนะครับ และแน่นอนครับ อย่างที่เห็นด้านหลังแล้ว วันนี้เราจะพามาชมห้องแลบเคลือบแก้วนะครับผมของ Natee Ratchaphruek Premium Glass Coating ครับแค่ชื่อก็ยิ่งใหญ่แล้ว เดี๋ยวพาไปชมผลงานกันดีกว่าครับ ว่าผลงานการเคลือบแก้วของเราจะเงางามฉ่ำขนาดไหน ซึ่งด้านหลังของผมนะครับผม ที่มาทำอยู่จะเป็น BMW นะครับซีรีส์ 630i GT นะครับผมซึ่งลูกค้าเลือกมาทำแพ็กเกจตัวท็อปสุดกับเราเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันว่าผลงานของเราจะเงาฉ่ำขนาดไหน และเดี๋ยวไปสัมภาษณ์กับพี่ณด้วยนะครับ เป็นช่างในการทำเคลือบแก้วคันนี้ครับ ว่ารายละเอียดของตัวรถเป็นยังไงบ้าง ก็พี่ณรออยู่ข้างในแล้วเดี๋ยวพาไปชมข้างในกันดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวมาสัมภาษณ์พี่ณกันก่อนเลยดีกว่าครับ อันนี้ก็กำลังเก็บงานรอส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับ พี่ณสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ ขอสัมภาษณ์พี่ณหน่อยครับ ว่า ตัวนี้ ซีรีส์6คันนี้ครับ เคลือบแก้วแพ็คท็อปสุดกับเรา ขั้นตอนการทำของเคลือบแก้วของเราทำอะไรบ้างครับพี่
ก็ตั้งแต่ลูกค้าขับรถเข้ามาตรวจสภาพรถก่อน ค่อยนำรถไปล้าง แล้วก็มาเช็คอีกทีหนึ่งเช็คสภาพสีรถก่อน ว่ารถลูกค้ามีรอยมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยรอยลึกแค่ไหนอะไรเงี้ยเราขัดได้ไม่ได้เราก็จะแจ้งลูกค้าไปก่อน
เราเช็คจากตามสภาพผิวเดิมของรถลูกค้าเลย
ใช่ครับ
ถ้ารถใหม่ก็คือจะไม่ต้องปรับอะไรเยอะ แต่ก็คงต้องขัดชักเงาขัดลบรอยเป็นปกติของเราอยู่แล้ว แต่ถ้า
ใช่
ผิวเดิมของลูกค้าอาจจะใช้งานมาเป็นระยะเวลาหลายปี เราก็จะมีการตรวจสอบตรวจเช็คก่อนว่าจุดไหนที่สามารถปรับได้
ใช่
จุดไหนไม่สามารถปรับได้ก็จะแจ้งให้กับลูกค้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซึ่งขั้นตอนที่2อันนี้ผมขอแทรกเลยเพราะผมแอบเห็นอยู่ว่าเหมือนพี่แปะเทปผมอยากรู้เหมือนกันครับ แปะทำไมครับพี่เทปเนี่ย
แปะจุดเสี่ยงพวกตาม ขอบตามสันพวกเนี้ยครับเวลาเราขัดเราจะได้ทำขัดได้ง่ายขึ้นไม่ต้องห่วงใบขัดจะค่อมแล้วจะโดนสีถลอกหรือแหกพวกเนี้ยครับ
รวมไปถึงชิ้นงานที่เราไม่ต้องการขัดด้วยไหมครับ ใช่ไหมครับมันจะแยก
ใช่ครับ อย่างโครเมียมโลโก้อะไรเราแปะ safe ไว้หมดครับ
ก็คือเอาง่ายๆแปะ ลดจุดเสี่ยงที่เราจะไม่ได้ขัดชิ้นงานนั้น
ใช่
รวมไปถึงมุมซึ่งทำให้การทำงานก็จะทำได้ง่ายขึ้นและละเอียดมากขึ้น
ใช่
แล้วขั้นตอนต่อไปครับพี่
ก็เริ่มขัดเลยครับผิวส้มขั้นตอนแรกปรับผิวส้มก่อน
ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าคันนี้ลูกค้าเลือกทำเป็นแพ็กเกจตัวท็อปสุด ซึ่งตัวท็อปสุดแน่นอนเรามีการขัดของเปลือกผิวส้ม ผิวส้มคืออะไรครับพี่ณ
ผิวส้มก็คือผิวแลกเกอร์ที่ เซ็ตตัวของเขาเองแล้วมันจะเป็นคลื่นคลื่นคลื่นมาจากโรงงานมีทุกค่ายทุกแบรนด์ยุโรปญี่ปุ่นมีหมด
ครับ
นะฮะก็คือคันนี้ทำปรับผิวส้มก็จะ ขัดผิว เพื่อให้มีความใสขึ้นแล้วก็เงาขึ้นเราก็จะเริ่มขัดเก็บรอยริ้วรอยจากใบขัดที่เราขัด หยาบไปหรือลบผิวส้มไปจะทิ้งรอยเราก็ลงขนแกะอีกรอบหนึ่งยังไม่พอเราก็ชักเงาอีกรอบหนึ่งด้วยฟองน้ำแล้วก็เก็บผิวเตรียมผิวอีกทีหนึ่งเช็คผิวอีกทีหนึ่งก่อนจะลงน้ำยา
จริงๆแนะนำครับสำหรับลูกค้าที่ซีเรียสมากๆอยากได้ความเงาความฉ่ำของรถมากๆการปรับผิวส้มเนี่ยยังไงก็ต้องแนะนำให้ทำเพราะว่าจะเห็นความต่างของรถแน่นอนความเงาความใสนะครับแล้วขั้นตอนต่อไปหลังจากเรา ขัดลบชักเงาแล้วเราทำอะไรกันต่อครับพี่
ก็คือเคลียร์คราบน้ำยาออกให้หมดแล้วก็ใช้น้ำยาคลีนนิ่งเช็ดที่ผิวรถเช็ดคราบน้ำยาขัดที่เป็นคราบมันอยู่ ทั้งคัน ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนลงน้ำยาเซรามิก 9H ของแบรนด์ Armor
ครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าแบรนด์ Armor นะครับเป็นแบรนด์ที่ตัวท็อปนะครับเราใช้ตัวน้ำยาที่ท็อปที่สุดเลยแล้วก็ดีที่สุดทุกขั้นตอนนะเน้นเลยว่าทุกขั้นตอนครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาขัด น้ำยาชักเงา ทุกอย่างเราใช้แบรนด์เนมหมดนะครับผมใช่ไหมครับแล้วหลังจากลงเป็นของเยอรมันหมดเลย
ใช่ ของเยอรมันหมดเลย ใช่ครับ
ซึ่งหลังจากลงน้ำยาเคลือบแก้วเราทำอะไรกันต่อครับพี่
ลงไปหนึ่งรอบแล้วเราก็ทิ้งระยะเราก็จะลงรอบที่สองแล้วก็ทิ้งระยะอีกแล้วก็ลงนาโนเป็นตัว top coat ตัวสุดท้ายครับแล้วก็เก็บงานรอส่ง
ลงแก้วหนึ่งรอบแล้วเช็ด
เช็ด
รอแห้ง
รอแห้ง
ลงรอบที่สองอีกเช็ดแล้วรอแห้ง แล้วลงรอบที่สามเป็นน้ำยาอะไรนะครับ
เป็นนาโนเป็นตัว top coat ชั้นที่อยู่บนผิวแก้วอีกชั้นตัวนั้นจะทำให้ผิวมันมันขึ้นแล้วก็ลื่นขึ้น
ก็คือเยิ้มขึ้นนั่นเองรถก็จะดูฉ่ำเงาไปอีกแล้วก็ลดเรื่องการจับของน้ำด้วยนะครับ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
จับน้ำจับฝุ่นพอลงนาโนไปเนี่ยผิวจะมันแผลบเลยแล้วก็สู้น้ำสู้ฝุ่นได้ดีมากๆก็คือเอาง่ายๆเราขับรถไปเลอะฝุ่นหรือขับไปลุยฝนนะน้ำเกาะสิ่งสกปรกเกาะยากมากตัวนี้
ไล่น้ำได้ดี
ก็อันนี้เป็นขั้นตอนทั้งหมดหรือยังครับครบยังครับพี่
ก็สุดท้ายเลยก็คือการเก็บงานทำความสะอาดตามล้อกระจกภายในภายนอกคือเก็บงานรอส่งมอบขั้นตอนสุดท้ายของเรา
ครับก็คือจะสุดที่เท่านี้เลยก็จะคือเงาฉ่ำ
ใช่
ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับตัวท็อปก็เดี๋ยวให้ชมผลงานของเรานะครับว่าจะเงาฉ่ำถูกใจขนาดไหนครับ ต้องขอพูดเพิ่มเติมให้ฟังก่อนดีกว่าว่าหลายคนสงสัยมากๆนะว่าทำไมต้องเคลือบแก้วนะครับเคลือบแก้วดีกว่าเคลือบทั่วไปยังไงคำว่าเคลือบทั่วไปที่ผมว่าเนี่ยหมายถึงว่าเวลาเราไปล้างรถตามคาร์แคร์ใช่ไหมครับก็จะมีการล้างพร้อมเคลือบ ซึ่งตัวนั้นนะครับมันจะแตกต่างกับการเคลือบแก้วยังไงบ้างครับผมพี่นะ
ก็คือถ้าเป็นการเคลือบแก้วหรือการเคลือบแข็งเวลาลงน้ำยาไปแล้วน้ำยาจะเซ็ตตัวเป็นชั้นฟิล์มก็คือจะอยู่ได้นาน แล้วแต่การใช้งาน2-3 ปีแล้วแต่อันนี้คือ ความคงทน
ของเคลือบแก้ว
ใช่ครับ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าเคลือบธรรมดาไม่ได้แน่นอนครับเคลือบธรรมดาอยู่หลักวันอยู่หลักสัปดาห์เท่านั้นหลังจากนั้นก็จะหลุดออกจากตัวผิวรถไปอยู่แล้ว
ใช่จากการล้างล้างทีก็หลุดก็ต้องเคลือบใหม่แล้วก็ล้างก็หลุดก็เคลือบใหม่อันนั้นก็
ซึ่งถ้าถามความคุ้มค่าณตอนนี้แน่นอนเคลือบแก้วมันน่าจะถ้าเทียบกับค่าใช้จ่ายแล้วคุ้มกว่าแน่ๆถูกไหมครับ
ใช่ครับแล้วเคลือบแก้วเราก็มีบริการหลัง การขายก็คือลูกค้าไปโดนมลภาวะโดนมูลนกโดนคราบน้ำกลับมาเราก็เคลียร์ให้ใหม่ครับ
อันนี้ผมบอกก่อนเลยลูกค้าคันนี้นะครับผมเป็นลูกค้าที่เคยนำรถ CX30 มาทำเคลือบแก้วตัวท็อปแบบนี้เลยกับเราแล้วหนึ่งรอบ แล้วลูกค้าประทับใจในผลงานครับที่ได้รับลูกค้าก็มีการพูดนะอันนี้เพราะว่าผมเป็นคนคุยกับลูกค้าโดยตรงนะเป็นคนขายแพ็กเกจนี้เข้ามาก็ลูกค้าบอกกับผมเลยครับว่า รู้สึกถึงความแตกต่างครับจากการเคลือบแก้วที่ผ่านมากับคันอื่นๆเพราะลูกค้านี่ก็ออกรถบ่อยมาก ลูกค้าออกรถมาหลายคันทำเคลือบแก้วมาหลายที่ครับพี่แล้วเขาก็บอกผมว่า ทำ CX30 ไปคันที่แล้วเห็นถึงความต่างครับจากที่อื่น เห็นถึงความเงาขึ้นล้างรถง่ายขึ้น ซึ่งคันนี้พอลูกค้าเพิ่งออกเลยนะครับสดๆใหม่ๆซีรีส์6คันนี้ลูกค้าก็ไม่ลังเลครับทักมาถามผมเลยว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นมีแพ็กเกจเคลือบแก้วยังไงบ้างแล้วก็กลับมาทำตัวท็อปเหมือนเดิมเลยปรับผิวส้มเหมือนเดิมเลยลูกค้าติดใจกับแพ็กเกจผิวส้มมาก ซึ่งอยากจะเน้นอีกสักรอบหนึ่งครับว่าผิวส้มมันดีกว่าปกติยังไงบ้างครับ
คือข้อเอาข้อดีก่อนนะครับก็คือ ได้ความใสความโปร่งใส ความเงาแล้วก็ความลื่น
การทำกว่าจะทำเสร็จในแต่ละหนึ่งชิ้นงานเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะครับต้องใช้ความสามารถแล้วก็ใช้ประสบการณ์มากๆเลยเพราะว่าบานหนึ่งผมเห็นพี่ณทำนะครับใน1บานเนี่ยมี1ชั่วโมงมีถึง2ชั่วโมงนะครับบางบานซึ่งเป็นงานประณีตจริงๆครับเพราะว่าเขาส่องตลอดนะดูตลอดไล่ผิวให้มันเท่ากันคือ มันดูเป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถความพิถีพิถันมากๆรวมไปถึงประสบการณ์นะครับพี่เพราะว่าถ้าเกิดทำไม่มากพอเนี่ย ทำแรงเกินไปทำนานเกินไปสีไหม้สีร่อนได้อีกถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ซึ่งสำหรับข้อมูลและกระบวนการในการทำนะครับก็ต้องขอบคุณพี่ณมากๆนะครับเดี๋ยวให้พี่ณ เก็บงานเพื่อรอส่งลูกค้าต่อนะครับเดี๋ยวลูกค้ากำลังจะมารับรถและคันนี้ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นของเคลือบแก้วเป็นของรถหรือเป็นของอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับยานยนต์นะครับสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เราจะทำคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามาให้ดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอนะครับผมสามารถสนับสนุนคลิปวิดีโอของเราได้โดยการมาทำเคลือบแก้วหรือแนะนำเพื่อนๆมาทำเคลือบแก้วกับเราก็ได้ครับหรือจะเป็นการจองรถ Mazda จองรถ Mitsu นะครับรวมไปถึงรถมือสองนะครับของเราครบวงจรทั้งหมดนะครับมีทำทั้งหมด ก็สามารถทักมา พูดคุยกับเราสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นเรื่อยๆได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับคลิปวิดีโอหน้าจะทำอะไรฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ